แมวคาปูมาเยือน ROV แล้วโอ้โหพี่น้องน่ารักจริงๆ คือตอนนี้เนี่ยอีชาเขามี skin ฟรีชื่อ skin ว่าคาปูบูมหรือแปลเป็นไทยว่า ระเบิดกระปุกช่างชื่อไทยมาดีกว่าครับเอาเป็นว่า skin นี้น่ารักมากแถมแจกฟรีด้วยผมจึงอยากเฉลิมฉลองความน่ารักของน้องด้วยคลิปอีชา ห้าตำแหน่ง และต่อไปนี้ขอเชิญท่านพบกับอีชาป่าโอ้โหสยองกันตั้งแต่เกมแรกเลยเป็นยังไงล่ะแต่ที่น่าทึ่งที่สุดคือเมื่อเริ่มเกมขึ้นความเร็วในการฟาร์มของเจ้าอีชานั้นค่อนข้างที่จะเร็วกว่าที่คิดไว้มาก หรืออาจเป็นเพราะความน่ารักของน้องแมวครีปปาเลยใจละลายและเมื่อฟาร์มเสร็จแล้วมันก็ได้เยื้องย่างเหยาะบาทามายังเลน dark ก่อนจะพบว่าเกมนี้มีด้วง offlane และมันก็โดนเอมิลี่ใช้แข้งสลาตันตะบันหน้ามาจนแบนแต๊แต่กลายเป็นด้วงทอดอัดแท่งแต่ความรันทดของเจ้าแมลงปีกแข็งยังคงไม่หมดลงเมื่อมันกลับมาณอสังหาของตนเองมันก็ได้พบกับเจ้าแมวฟ้ามหาประลัยที่เข้าไปข่วนมาด้วยวิชาวิลานพันเล็บก่อนจะถูกเก็บด้วยบาทาอันเหม็นฉุนของนางเอมิลี่ขี้ติดตีน และแม้แต่อสังหาริมทรัพย์อันเป็นที่พำนักของมันก็ยังถูกแมวข่วน จนพังทลายลงสู่พื้นพระสุธา น่าเศร้าจริงๆแต่ซ้ำร้ายแม้แต่วงศาคณาญาติของมันที่พำนักพักพิงอยู่ในป่าดงพงพีอันเงียบสงบ ก็ยังไม่สามารถรอดชีวิตไปจากเงื้อมือของเจ้าแมวฟ้ามหาประลัยใจอำมหิตจิตวิถานจิตใจของเจ้าด้วงเต็มไปด้วยความพยาบาทมันเข้าโจมตีนางอีชาอย่างบ้าคลั่งแต่ในทันใดนั้น มันก็เดินจากไป อันนี้เน็ตหลุดหรืออะไรเป็นอะไรอ่ะด้วงเฮ้ยเอ็งแค้นดิอ้าว แต่ทันใดนั้นเจ้ามูรายก็ได้พุ่งเข้ามาอย่างปองร้ายก่อนที่จะทำการวาบกลับไปแล้ว
อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะปู้ ไม่มีใครทำร้ายเราได้เลย
จริงฉันก็คิดอย่างนั้นนั่นแหละในเวลานี้อีชาและคาปูได้เดินมาพบนางเอมิลี่กำลังตี dark อยู่พวกมันจึงยืนดูเธอ แล้วก็กดผนิตลาด
ไม่ช่วยตีหรอก <laughs>
บัดนี้อีชาได้ตัดสินใจขี่บั้งไฟขึ้นไปบนเวหาก่อนจะร่วงลงมากลางดงบาทาแล้วก็กด ulti ลาดคิวใครมาไม่รู้ก็จะตายตามไป ทำไปเพื่ออะไรไม่มีใครทราบเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกอีชากลับชาติมาเกิดอีกครั้งพร้อมกับแมวคาปูเธอกำลังเวท buff แดงแต่พบศัตรูเลือดน้อยเธอจึงกดลาดคิวมาอย่างอัปรีอีชามีความสุขมากกับการลาดแต่เวรกรรมของเธอก็มาในรูปแบบของเจ้าด้วง ความพยาบาทที่ถูกเก็บงำได้ถูกปลดปล่อยแล้วแล้วก็ถูกย้ายไปอยู่ในตัวของคาปูแทนโถดูมันไล่ตีสิน่ากลัวเหลือเกิน ไล่แกนี่ผักว่าวแต่ในขณะที่อีชากำลังดูของอยู่นั้นเธอก็ได้เลื่อนไปพบกับโอ้พระแม่ธรณีช่วยด้วยกิลเดอร์ ulti ใส่ creep ป่าโอ้พระพายซอยคอยแน่ด้วงมีหาคิดสังเกตคุณพระช่วย
แก
สักกำบอห้าวงี้แก่มาได้ไงในไอ้ไม้ใกล้ฝั่งณบัดนี้พวกเขาก็บุกเข้ามาใกล้เคหสถานของศัตรูเรื่อยๆแต่แล้วนางอีชาก็โดนเกี่ยวไปโดยเจ้าเอนโซ ฝ่ายด้วงผู้เคียดแค้นไม่รอช้าโดดเข้ามาด้วยความพยาบาท แต่ถึงแม้ว่าในตอนนี้ไฟใหญ่จะได้จบลงไปแล้ว แต่ศึกระหว่างไอ้เฒ่ากับอีแก่เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เอาละเว้ยน้ำหมากระจุยกระจายกันละทีนี้ไอ้เฒ่าต่อยดังตัวไปแก่ทุบดังตับไม่มีใครยอมใครไอ้เฒ่าปล่อยหมัดแล้วซัดด้วยถุงขี้อีแก่จะเอาเคี้ยวฟันไอ้เฒ่าไม่ยอมปล่อยท่าไม้ตายขยายกลิ่นเต่าเข้าล็อกส่วนด้านดีประกาศก็กัดกับบัฟฟ้าไปเป็นสนลึงสนโยนีอีแก่เริ่มหมันไส้เบนหน้าหนีไอ้เฒ่าจะฟิกเข้าไปเกี่ยวเบ้าตาอีปลาสักรอบแต่ไอ้เฒ่าไม่ยอมรั้งไว้ด้วยแขนเหี่ยวๆแล้วเกี่ยวด้วยคิ้วอีแก่ KO ตายกูตายเดี๋ยวกูเนี่ยและณขณะนี้อีชาคาปูและผองเพื่อนก็ได้บุกมายังเคหสถานของศัตรูได้สำเร็จแต่แล้วมีหน้าก็ได้เกี่ยวเธอไปด้านเจ้าด้วงก็บินมายังพยาบาท ทว่า เจ้าคาปู กับยืนนิ่งไม่ไหวติ่ง เห็นเพียงภาพความหลัง ที่เจือจาง <laughs> โธ่เศร้าเหลือเกิน และแล้ว เคหสถานของศัตรู ก็ได้แตกพ่ายลงไป อาจูมอา victory มันจะ flashback ทำไมวะแล้วมันยืนนิ่งทำไมอ่ะไม่ไปตีอ่ะบ้าเปล่าเนี่ยและความอัปรีย์ที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ อีชา offlane กับกระปอมโรมมิ่งของเธอ สรรหาทำจริงๆแต่ละตานี่และสิ่งแรกที่นางอีชาทำในเกมนี้นั่นก็คือการเหาะเหินเวหาหาวแล้วก็ร่วงกราวลงมาพบว่าตัวเองมาผิดเลน และด้วยเหตุนั้นเธอจึงถือโอกาสเดินมาดูดเงิน mage อย่างหิวกระหาย
ทุเรียนเล่นไงนะ
เอาแล้วเล่นไม่เป็นจะหยิบมาทำไมล่ะเอางี้ step แรกเลยคือต้องให้ buff ฟ้าอีชา โธ่ทำไมไม่ให้ buff ฟ้าอีชาล่ะตัวเองเป็นป่าแท้ๆว่าโธ่ไม่ฟังครูเลยทว่าสิ่งที่น่ากังวลที่สุดของนางอีชาคือการต้องมาชนเลนกับชายวิกลจริตถือโซ่ผู้ ulti ว่าวโธ่น่าสงสารจริงๆอีชายังคงผูกใจเจ็บอยู่กับ buff ฟ้าตัวนั้นเธอจึงหนีมาลาดขี้ป่าแทนแต่ถึงกระนั้นเธอก็ยังลาดไม่ทัน อีชาเดินแบกความผิดหวังกลับมาณเลนแยม่วงเพื่อมาพบกับไอ้งอกวิปริตผู้รอคอยเธออยู่ตลอดเวลาและด้วยความโกรธกริ้วโกธาอีชาจึงได้ส่งกระปู้แคทเข้าไปทุบตีมันจนมันต้องล่าถอยออกไปด้วยความหวาดกลัว แหวกฟ้านภากาศลาดบับทูเลนปิ้ว หลังจากได้รับ buff ฟ้านางอีชาก็กระดากระดีสุขีสุขาแช่มชื่นอุราเหมือนหมาเจอเจ้าของมันเก็บคิวด้วยความสุขบนความทุกข์ของทูเลนแต่หันษาได้เพียงครู่เหล่าศัตรูก็มาปิดล้อมไปหมดแล้วนางอีชาหนีตายด้วยความลนลานมาโดนควายบ้าเลือดไล่ขวิดโยนีแทบกระจุยแต่ก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิดทว่าความหิวมันมากมีจนเหมือนขี้ขึ้นสมองนางอีชายังพยายามที่จะสังหารเจ้าควายคลั่งขนองศึกแม้จะมีแมวฟ้าคอยช่วยแต่สุดท้ายเจ้าควายคลั่งก็ได้ใช้วิชาเขาควายสลายวิญญาณเพื่อสังหารเธอเจ้าแมวฟ้าเครียดแค้นเป็นอย่างยิ่งแต่เมื่อเจ้าทุยใช้วิชาแช่วับแช่แว่เจ้าแมวก็ได้เพียงยืนแช่อย่างงงงวยโธ่ ตัวไหนควายเนี่ยแยกไม่ออกเลยและเกมก็ได้ดำเนินมาอย่างยาวนานด้วยความทรมานของเหล่ามิตรบัดนี้เทพแย้ม่วงแกมเหลืองได้กำเนิดเกิดขึ้นมาแล้วแต่พวกเขากลับไม่มีสิทธิ์ที่จะแตะต้องมันแม้แต่ปลายเล็บขบเพราะฝั่งนั้นมีกระทิงอยู่หนึ่งตัวแต่ฝั่งเรามีควายตั้งสองตัว ตัวหนึ่งควายเพราะว่าโปรแกรมเขาตั้งมาอย่างนั้น ส่วนอีกตัวหนึ่งควายเพราะคนเล่น ช่างน่าเศร้าใจจริงๆ และบัดนี้เหล่าศัตรูก็ได้บุกมายังเคหสถานของพวกเขาแล้ว ดูสิ หมดตี้ขี้แตกเลย และแล้ว เคหสถานของพวกเขา ก็ได้แตกพ่ายลงไป อะตูม defeat เลยอะ defeat นะเจ็บปวดจริงๆ และเกมต่อไปที่ท่านจะได้รับชม อีชาเมด ธรรมดาจังเลย แต่ไม่เป็นไร เรามีไฮโนโรมาส่งเสริมความอัปรีให้แล้ว แต่นักแข่งเขาก็เล่นนะ มันอาจจะดีนะ ใช่ไหมและทันทีที่ได้เคลื่อนกายาออกจากบ่อนางอีชาก็จ้องจะแอคด้วยการหลบโซ่แกลกแต่ด้วย reflex วัยชรา เธอจึงโดนดึงเข้าไปเกือบสิ้นชีวา ไม่มีใครรู้ว่าเธอทำไปตำหอกอะไร แต่อย่างน้อยที่สุด เธอก็ส่งคาปูแคทไปสังหารนาตาย่าได้ แม้ตัวเธอจะสิ้นชีพชีวาหดไปแล้วก็ตาม ณ ขณะนี้ได้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทขึ้นที่เลนกระปอมทอง มันเป็นไฟที่ชุลมุนวุ่นวาย ทุกคนต่างมีโลหิตที่หดแห้งเหือด รวมถึงเจ้าแกล็กผู้มีโลหิตเหลือเพียงติ่ง แต่เขาก็ยังพยายามที่จะดึงเอลสูไปสังหารทว่าเขากลับดึงด้ายแมวไป แล้วมันก็ข่วนเขาจนสิ้นชีพชีวาหดไปในที่สุด นางอีชาคิดว่าตัวเองรอดชีวิตแล้ว แต่เธอกลับต้องมาพบกับปลาช่อนกลายพันธุ์แห่งลุ่มน้ำอเมซอนโธ่สิ้นชีพกันหมดเลย
เมดตัดเลือด
อุ๊ย นี่หนูเพิ่งได้รองเท้ามาชิ้นเดียวเองนะใจเย็นๆสิคะไอ้หน้าโยดีไฟลุกโชน
ในเวลานี้ได้มีรายงานพบเห็นคนร้ายสองคนได้ลักลอบเข้ามาสังหารคนในป่าฝั่งบับแดง คนหนึ่งตัวป้อมๆเหมือนมัสคอตมิชลินอินเดีย ส่วนอีกคนหนึ่งมีเยี่ยวแรงดันสูง และตอนนี้จับกุมได้หนึ่งคนแล้ว แต่หลังจากนั้นไม่นานเจ้าไฮโน่ก็ได้พิมพ์สิ่งที่น่าอัศจรรย์ออกมาอย่างหนึ่ง เติมเกม ROV ถูกเข้าทันทีมีเงินคืนที่ริอะไรวะ อ๋อ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทางแถมยังเติมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น แจกโค้ดลดจำนวนจำกัด ดาวยิ้ม XRMS รีบไปใช้กันนะจ๊ะ อีชาและคาปูได้เดินออกมาเคลียร์ creep อย่างมีความสุข แต่ทันใดนั้นนางยีน่าก็พุ่งติดกำแพง และไม่หมดเพียงแค่นั้น ด้วยความเครียดแค้น เธอจึงรำใส่กำแพงจนกำแพงกรีดร้อง ณขณะนี้ได้เกิดเหตุดูดว่าวณช่องแคบแห่งเลน Dark นางอีชาไม่รอช้าที่จะบูลลี่แกล็กด้วย ulti ของเธอ แต่แล้วเจ้าปลาฉลามก็ได้ว่ายน้ำเข้ามา นางอีชาจึง flick เข้าไป skill ใส่แกล็กและก็ตายทั้งคู่ ขนาดคาปู้ยังตกใจเดินโยกย้ายด้วยความงงงวยโธ่ ในช็อตนี้สายตาเฉียบแหลมของนางอีชาได้สังเกตเห็นนางนาตาย่าเดินเข้าไปดักในพุ่มไม้โดยการตัดสินใจอันเฉียบขาดเธอปล่อย ulti เข้าไปไม่พบหาอะไรเลยณบัดนี้มหาเทพแย้ม่วงแกมเหลืองได้ผุดขึ้นมาจากผืนดินแล้ว พวกเขาจึงได้ทำการช่วยกันตีมันอย่างบ้าคลั่ง และด้วยพลังแห่งมิตรภาพกับความสามัคคี เพียงเวลาไม่นานเทพแย้ม่วงแกมเหลืองก็เหลือเลือดเพียงนิดเดียว และสุดท้าย พวกเขาก็ได้เทพแย้ม่วงแกมเหลืองมาครอบครอง บัดนี้อีชาคาปูและหมู่มิตรได้บุกมายังหน้าเคหสถานของศัตรูด้วยความน่าเกรงขาม แต่ทันใดนั้นนางอีชาก็โดนโซ่มหากาฬดึงเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์และก็ตายห่าในทันที โธ่ แต่ถึงแม้ว่าในขณะนี้จะไม่มีอีชาอยู่ในหน่วยรื้อถอนเคหสถานแล้ว แต่เราก็ยังมีไฮโน่และเอลสุ ไม่มีเอลสุแล้วทว่าทันใดนั้นเจ้าไฮโน่รวมตัวนี้ก็เกิดเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์ราวกับองค์เต่าเอ็กมาลงด้วยความถึกที่มากมายและ damage เวทที่รุนแรงผนวกกับเจ้าแกล็กที่ดึงว่าวเขาจึงสามารถยืนค้ำและปล่อย damage ได้อย่างงดงาม และในที่สุดเหล่าศัตรูก็ได้กลายเป็นปุ๋ยกันหมดแล้ว และทางฝ่ายของนางอีชาเองก็ได้ผุดขึ้นมาจากบ่อเสียทีเธอไม่รอรีที่จะสับจากรองเท้าเจาะเวทเป็นรองเท้าวิ่งไวทั้งหมดนี้ก็เพื่อการวิ่งเข้าไปแอคในบ่อให้ได้อย่างทันท่วงที แต่ทว่าช่างน่าเสียดายที่ฝีเท้าของเธอไม่ได้ว่องไวขนาดนั้น และแล้ว เคหสถานของศัตรู ก็ได้แตกพ่ายลงไป อะตูม victory และเกมต่อไปขอเชิญท่านพบกับอีชา support ธรรมดาจังเลยอะฮะโธ่ おはようありがとうバカ โรนินผู้นี้พูดอะไรของเขาไม่มีใครทราบได้ แต่ที่รู้ๆคือตอนนี้ ป่าของเรามันหยิบมักกังก้ามาแล้วตายห่าและสิ่งแรกที่อีชาและคาปูได้ทำเมื่อกำเนิดเกิดขึ้นมาเป็นกายเนื้อนั่นก็คือการมุ่งหน้าเข้าไปเวท buff แดงของศัตรูอย่างไร้ความปราณี เพียงไม่นานนัก buff แดงของศัตรูก็ได้กลายเป็นของมันเป็นที่เรียบร้อย และก่อนที่จะโดนรุมกระทืบ อีชาก็ต้องรีบฟิกหนีออกมาด้วยความหวั่นเกรง และหลังหนีรอดออกมาจากป่าของศัตรูแล้วนางอีชาก็ได้ทำการเดินมาณเลนกระปอมทองเพื่อช่วยเหลือ carry เธอส่งแมวฟ้ามหาประลัยเข้าไปไล่สวบศัตรูอย่างไร้ความปราณีจนสุดท้ายน้องทุยก็ได้กลายเป็นอาหารของน้องแมวฟ้า และบัดนี้อีชาได้นำพาคาปู้มาช่วยโรนินตีงูดินสีม่วง แต่ทันใดนั้นเหตุไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อแพนด้าได้นำทเวลขนาดเคืองของมัน มาทับพวกเขา และลาดงูดินสีม่วงไปอย่างหน้าตาเฉยก่อนที่จะทำการสังหารโรนิน ส่วนด้านนางอีชาก็ต้องพบจุดจบ โดยหมัดเขวี้ยงควายอะตูมทางฝ่ายของนักดาบพเนจรแห่งแดนประดิษฐ์เมื่อเข้าเซิร์ฟไทยมาก็พูดไทยได้เพียงแค่3คำ เขาจึงใช้คำนั้นในการสั่งเสีย
เมตตัดเลือด
น้ำแม่น้ำแห่งเลนกลางได้เกิดเหตุวัวคลั่งไล่ขวิดกีนางยุ้ยจนสิ้นชีพชีวาหดอย่างน่าอนาจใจโดยความเครียดแค้นของเหล่าทีมจึงได้ทำการแก้แค้นโดยการสังหารเจ้าวัวตัวนั้นโธ่หลับให้สบายนะนางยุ้ยน่าสงสารจัง
ข้าคือเสาหลักทวงหนี้
นี่ยุ้ยข้อความของเธอเนี่ยมันไร้สาระมากเลยนะรู้ไหม มันเหมือนพวกสมองลิงอะหลังจากที่อีชากับเทลโดนลิงทุบกระบาลไปแล้วนางยุ้ยก็กลัวน้อยหน้าเลยไปโดนวัวทุบบ้างนางอีชาพยายามเดินไปช่วยเธอแต่มันเดินติดหินนางยุ้ยก็เลยโดนวัวขวิดจนสิ้นชีพชีวาหดและเมื่อหันไปอีกด้านเจ้านักดาบพเนจรก็ได้สิ้นชีพตามไปแล้วโธ่
แป๊บหนึ่งนะครับ
กุลสตรีทักมา
ฝนตก เกมหลุด
เสียก๊อตเฮ้ยเดี๋ยวทำไมความชิบหายมาถึงได้มารุมเร้าเหมือนโรคเรื้อรังได้ขนาดนี้เลยในชีวิต แต่จงจำไว้ความซวยไม่เคยหยุดอยู่กับคนคนเดียวจนลิงจอได้ทำการออกมาจากที่ซ่อนและทุบนางอีชาแต่ไม่ติด crit damage จึงเข้าไปแค่700กว่าๆพร้อมกับ skill ที่หมดสิ้น และลมหายใจของเขาก็ได้สิ้นตามไปโธ่ ช่างน่าสงสารเจ้าจ๋อดวงมาตกตอนกำลังจะขึ้นบ้าน จนสุดท้าย เกมก็ได้พลิกมาอีกครั้งหนึ่งอย่างเผ็ดร้อน อีชาคาปูและหมูมิตรได้บุกมายังเคหสถานของพวกเขาแล้ว และแล้ว เคหสถานของศัตรู ก็ได้แตกพ่ายลงไป อะตูม ชีวิตคนเรานี่ขึ้นขึ้นลงลงจริงๆเลยนะครับ และขอเชิญท่านพบกับความบรรลัยในศึกนี้ อีชา carry กับคริกซี่โรมิงไอชิปหายโอ้โหเอาแล้วจะเปลี่ยนเป็นใบทำไมเรามา แมงกระพุนหัวกระทิงโตโร่ป่าอีกมันเกี่ยวโยงกันตรงไหนว่าไอชาติโยนีฟลอเล่นไงออกเกมไปเลยและเมื่อเริ่มเกมขึ้นสิ่งที่สาวน้อย carry ตัวนี้ทำนั่นก็คือการมุ่งหน้าเข้าไปบุกป่าศัตรูอย่างหน้าด้านหน้าทนเธอไม่หวาดกลัวในรถบาทาอันฝาดลิ้นที่พร้อมจะประทับมาบนใบหน้าของเธอเลยแม้แต่น้อยเพราะเธอมีเพื่อนและ Execute และหลังจากปลิดชีพเจ้าลิงไปแล้วนางอีชาก็ยังส่งเจ้าแมวไปไล่ทุบกิลเดอร์อย่างไร้ความปราณีแต่ถ้าหวาดกลัวระคนกับความหิวแกจึงพุ่งเข้ามาแต่ด้วยความที่แกไม่มี Execute แกจึงไม่ได้ kill ของอีชาไปและเมื่อกลับมาณเลน carry นางอีชาก็ไม่รอช้าทำการปากาวดักแมลงวันเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ส่งผลให้นางอีรินสิ้นชีพตอนนี้อีชาช่างแสนไร้เทียมทานด้วยพลังแห่งคาปู้มูมิดและ Execute ไม่มีใครทำอะไรเธอได้ นางอีชาได้เดินลัดเลาะมาตามแนวไพรในเขตของศัตรูเธอตัดสินใจที่จะขี่บั้งไฟไปทำหน้าที่ของ carry เธอเหินเวหาหาวก่อนจะร่วงกราวลงมาในพงหญ้าเพื่อที่จะเดินเข้าไป ตีป้อมอย่างมีความสุขคุณพระคุณเจ้าช่วยสงสัยจอมปลวกเข้าสิง ในขณะนี้อีชาได้พบว่าเจ้าลิงจ๋อกำลังเวบบับแดงของเพื่อนเธอด้วยจิตใจอบอ้อมอารีเธอเดินเข้าไปโดนทุบตายและเธอก็กลับชาติมาเกิดอีกครั้งก่อนจะมารวมตัวกับเพื่อนๆเพื่อโจมตีอสังหาริมทรัพย์เลนกลางของศัตรูแต่เจ้ากิลเดอร์ไม่ยอมเขา flick เข้ามา ulti แล้วก็โดนอีชา skill หนึ่งใส่จนสิ้นชีวาและตรงนั้นกุมารทองจอมปลาไข่เน่ากำลังโดนวานอนวิ่งไล่เจ้าไบรท์และอีชาเมื่อเห็นก็ไม่รอช้าทำการหยุดเจ้าลิงจอด้วยพลังแห่งมิตรภาพณบัดนี้อีชา carry ไบโรมิงและโตโร่ป่าเข้ามารวมตัวกันเพื่อโจมตีอสังหาริมทรัพย์ของศัตรูแต่ทว่าพวกมันมีมากเกินไปนางอีชาจึงได้สิ้นชีวิตลงไปอย่างรวดเร็วและดูนั่นสิเจ้าขาปูหวังพึ่งให้แก้แค้นไม่ได้เลยแม้แต่น้อยน่าเศร้าจริงๆแต่ทันใดนั้นนางรำจิตวิปริตก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแทนทุงนิมแมงควายก่อนดีไหมอันดึงเจ็ดหลังจ้องเมื่อดาวยิ้มมันหล่อลายลายไอเนิร์ฟเดนอานเวิร์นก่อนเจอมึงลามาลายเกมนี้มีปอมไวทำไมมึงจะตายหรือยังตายสักทีได้ triple kill ไม่ตายตายตายแล้วไอ้ห่ามูลาดหนีไปมันหนีไปแล้วก็กลับมากลับมาทำไม และหลังจากการระบำชาวเกาะมานานแสนนานก็ถึงเวลาจบบ้านเสียทีแต่ทว่าไอตัวที่มี damage ตีบ้านมันดันไปยืน act ตรงหน้าบอกเขาเหมือนบิดามันเป็นอนุสาวรีย์มึงปล่อยแทงกับ mage ตีบ้านโดย damage การตีธรรมดาอันกระจิตริดกระจ้อยร่อยไอชาติรักแร้สังหาและด้วยความเคืองแค้นเจ้าอิกกี้จึงได้ดัน creep ไปยังเคหสถานของศัตรูด้วยตนเองและในครั้งนี้ ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอย ไม่ใช่เพราะมีไบช่วยตี แต่เพราะมี creep มากขึ้นในบ้านของศัตรู และแล้ว เคหสถานของศัตรู ก็ได้แตกพ่ายลงไป อะตูม อย่างน้อยก็จบลงด้วยดีแหม่อีชาก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป